สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เราจะมาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วอยู่ในเรื่องการวัดความยาวใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องหน่วยการวัดความยาวไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องถัดไปของการวัดความยาวนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่า เรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ คือการเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะ และก็หน่วยที่ใช้คู่กันนะคะ น้องไปดูนะคะ เริ่มจากเครื่องมือก่อนเลย เครื่องมือที่เราใช้วัดความยาวนะคะ จะมีหลายชนิด แต่หลักๆที่เราจะเรียนในชั้นป สาม นะคะ จะมีอยู่สี่ชนิดนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ เห็นไหมคะ ความยาวมัน หนึ่งเมตร หรือ หนึ่งร้อยเซนติเมตร ตัวนี้เราเรียกมันว่าไม้เมตรค่ะ ไปดูตัวถัดไปนะคะ อันนี้ อันนี้เห็นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันในที่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือไม้บรรทัดค่ะ ถัดไปนะคะ อ่ะ อันนี้ม้วนงอได้ อันนี้เราเรียกมันว่าสายวัดตัวค่ะ และชนิดที่สี่นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ดึงเข้า วัดความยาว เอาออกดึงเข้าได้นะคะ น้องดูนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าตลับเมตรนะคะ อ่ะ ไปดูทีละอย่างเลย เอาอันนี้ก่อน อันนี้คือเราเจอบ่อยสุดแล้ว คือไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดวัดความยาวของอะไรได้บ้าง ลองมาดูนะคะ เราจะใช้บรรทัดวัดความยาวของอะไรได้บ้าง และใช้วัดสิ่งของลักษณะยังไง อ่ะ ไม้บรรทัดเราใช้สำหรับวัดระยะสั้นๆ หรือความยาวไม่มากนะคะ เช่น ความยาวของดินสอ ยางลบ หรือความสูงของแก้วน้ำ ความหนาของเหรียญบาท ความกว้างของสมุดหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเราใช้บรรทัดวัดได้ คือไม้บรรทัดความยาวมันจะได้แค่ สามสิบ เซนติเมตร ถูกไหมคะ เพราะงั้นของที่เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดได้ มันก็น่าจะยาวไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร นะคะ อ่ะ ไปดูอย่างที่สองนะ อย่างที่สองคืออันนี้ค่ะ ลักษณะคล้ายๆไม้บรรทัดเลย แต่ความยาวเยอะกว่า อันนี้คืออะไรนะคะ เมื่อกี้ ไม้เมตรนะ ไม้เมตรวัดอะไรบ้าง ไม้เมตรใช้สำหรับวัดความยาวของกระดานดำ ความยาวของโต๊ะนักเรียน ความสูงของตู้เสื้อผ้า หรือผ้าตัดเสื้อ ผ้าตัดเสื้อหมายความว่ายังไง ความยาวของผ้าตัดเสื้อก็คือผ้าที่ยังเป็นชิ้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอามาตัดเป็นเสื้อ เป็นกระโปรง เป็นกางเกง หรือเป็นชุดนะคะ ก็คือผ้าเป็นชิ้นที่เราซื้อตามร้านเพื่อเอามาตัดชุดนั่นเองนะคะ เราถึงจะใช้ไม้เมตรในการวัดนะ อ่ะ ไปดูเครื่องมือวัดต่อไปเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ ม้วนได้งอได้ อันนี้เราเรียกมันว่า สายวัดตัวนะคะ สายวัดตัววัดอะไรได้บ้าง สายวัดตัวเหมาะที่จะใช้วัดความยาวของสิ่งที่มีลักษณะโค้ง เห็นไหมคะ หรือสิ่งของที่ต้อง ที่ต้องวัดความยาวโดยรอบ เพราะอะไร เพราะมันสามารถโค้งงอได้ไงคะ ลักษณะของมันเห็นไหมลูกมันม้วนเก็บได้ เพราะงั้นสิ่งของที่ใช้มันวัดก็น่าจะเป็นของที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งใช่ไหม แล้วก็ใช้พันรอบได้ เช่น ความยาวรอบเอว ความยาวรอบปากแก้ว ความยาวรอบศีรษะ หรือความ เอ่อ ความกว้างของสะโพก ความกว้างของหน้าอก อะไรพวกนี้ค่ะ คือพูดง่ายๆคือสายวัดตัวส่วนใหญ่เราจะใช้วัดรูปร่าง ใช่ไหม น้อง น้อง ถ้าน้องไปร้านตัดเสื้อนะคะ น้องจะเจอตัวนี้เลย เวลาน้องไปตัดชุดอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะใช้สายวัดตัวนี้แหละค่ะ เพื่อวัดตัวหนูไปตัดชุดให้พอเหมาะพอดีกับตัวหนูนะคะ เพราะว่าสายตัวเนี้ยมันสามารถม้วนได้โค้งงอได้นะคะ อ่ะ ไปดูต่อนะ ถัดไปคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ อ่า เห็นไหมคะ คนละลักษณะแต่มันคือเครื่องมืออย่างเดียวกันนะคะ สายวัดชนิดตลับ สายวัดชนิดตลับนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ สายวัดชนิดตลับเราจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะ คือ ตลับเมตรนะคะ ตลับเมตรนี่เราใช้เป็นภาษาพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เราเรียกมันว่าตลับเมตรก็ได้ แต่ถ้าเป็นชื่อของมันจริงๆแล้วเราต้องเรียกมันว่าสายวัดชนิดตลับนะคะ มาดูว่าเราใช้วัดอะไรบ้าง สายวัดชนิดตลับเราจะใช้วัดระยะทาง ความยาวของโต๊ะ ความสูงของประตู หรือความสูงของเพื่อนนักเรียน อย่างเงี้ยค่ะ ความสูงของคน หรือความสูงของเสา อะไรอย่างนี้นะคะ ความกว้างของสนาม คืออะไรก็ตามที่มันกว้างเยอะๆ ยาวเยอะๆ เราจะใช้ สายวัดชนิดตลับหรือตลับเมตรในการวัดนะคะ อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้รูปรูปฝนตก น้องมาดูตัวอย่างนะคะ รูปฝนตกเราวัดอะไรดี วัดปริมาณน้ำฝน เปล่า อ่า ปริมาณน้ำฝนได้ สิบสอง มิลลิเมตร หน่วยมิลลิเมตร น้อยมากเลย แสดงว่าน่าจะใช้อะไรวัดได้ รู้ไหมคะ อันนี้ น่าจะใช้ ไม้บรรทัด เห็นไหมคะ อ่ะ มาดูต่อซิ อันนี้ความสูงเพื่อนเมื่อกี้ใช้อะไรนะ ความสูงคน ใช้อะไรนะลูกความสูงคน ธนัทวัดส่วนสูงได้ หนึ่งร้อยสอง เซนติเมตร ความสูงคนเมื่อกี้เราใช้อะไรคะ ตลับเมตร ใช่ไหม หรืออ่ะอาจใช้ตลับเมตรนะคะ หรือไม่อ่ะบางโรงเรียนเอ่อหนูเคยเห็น เอ่อแผ่นการวัดที่มันอยู่ติดกับผนังเอออันนั้นก็ลักษณะเดียวกันนะคะ ตัวใช้วัดความสูงโดยเฉพาะนะ ตัวนั้นนะคะอ่ะน้องมาดูตัวนี้นะคะ ใช้ไม้เมตรวัดความยาวของเสื้อผ้าเห็นไหมคะ วัดความยาวของเสื้อผ้า ได้สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร อันนี้คือต้องใช้ไม้เมตรแล้วนะคะ เพราะหน่วยเป็นเมตรแล้ว ใช่ไหมคะ ข้อยกเว้นนะ น้องมาสังเกตตัวนี้ เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรมันคือหนึ่งเมตร แต่ทำไมเราไม่ปัดมันเป็นหน่วยใหญ่คือหนึ่งเมตรนะคะ ความสูงคนเป็นข้อยกเว้นนะลูก ความสูงคนส่วนใหญ่ เราจะใช้เป็นเซนติเมตรนะคะ เราจะไม่ใช้เป็นเมตรนะคะ ทำไมเราถึงต้องใช้เครื่องมือไม่เหมือนกัน น้องสังเกตไหม ทำไมต้องใช้เครื่องมือเยอะแยะ ทำไมใช้เครื่องมืออย่างเดียววัดของทุกอย่างเลยไม่ได้เหรอ เพราะอะไร อ่ะน้องมาดูค่ะ การเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาว แล้วก็หน่วยที่ใช้ในการวัดนะคะ ที่เหมาะสม มันจะทำให้เราวัดความยาวของสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องนะ เพราะงั้นเราถึงไม่ใช้เครื่องมือชนิดเดียววัดของทุกอย่างไงคะ เราต้องเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับของที่เราจะวัดด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ความยาวที่เหมาะสมและถูกต้องนะนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ